สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียก่อนนอนเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คลิปนี้น้ำเชียกะ สิพาไปตามแนวทางเลขอาจารย์เอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขอาจารย์เอกค่ะ เปิดตัวเป็นครั้งแรกเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นว่าเลขลางเพิ่นเดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเบิ่งไปนำกันงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ
ครับ
น้ำเชียกับกอมาเชียกะ เห็นไปพร้อมกันกับ เอฟ ซี งวดนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขลางของอาจารย์เอกค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เอกเพิ่นอยู่ไสเหรอเฮ้ยเฮาบ่ได้ถาม
บ่ได้ถามครับผมแต่ได้ถามรายละเอียดมากครับผมเพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ เอาขอบคุณอาจารย์เอกหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งแนวทางอ่าเลขลางให้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ส้นหลายสำนักอยู่เดะค่ะ เบิ่งตัวเทียบตัวส้นเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยปล่อยช่วงนี้มีแต่เลขราง อาจารย์เพิ่นส่งแต่เลขรางให้น้ำเชี่ยค่ะก็ต้องปล่อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม
เลขหน่อยคู่หรือว่าหลายคู่คันบ่ลง โอ้ยก็สิคาใจเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้องเรียกเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ดวงใครดวงมันค่ะ
ตัวส้นก็พอจะเห็นเห็นอยู่เนาะก็มีอยู่
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับบ่แม่นเลขหลากหลายปานใด
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ อาจารย์ ค่ะมื้อนี้ว่าสิฝนตกเนาะก็มาเชียร์
แม่นอยู่เรียบไปเลย
โอ้ ค่ะท่านผู้ชมฟ้าฮ้องฟ้าฮ้องบ่ตกเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่สิมื้อแลงนี่บุนี่กลางคืนนี่
เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ตกดึกๆก็ไฟดับดิบัด
โอ้ย
นี่ล่ะบ่อยากให้ตกค่ะท่านผู้ชม
ไฟดับ เหงื่อแตกแล้วครับผมบาดนี้
อืมอยากให้ตกแต่ยามนี่ล่ะนี่เห็นบ่ฟ้าก็อันนั้นแล้วฟ้าเหลี่ยมแล้วค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีเจอกันเด้อค่ะ วันที่สิบสี่พอเพิ่นย่าน เอฟ ซี ลืมค่ะ วันที่สิบสี่ค่ะ เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรี เอฟ ซี เพิ่นก็โทรเข้ามาหลายว่า มื้อใดใกล้มื้อไปจะได้ปล่อยพ่อชลบุรีเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขของอาจารย์เอก อาจารย์เอกนี่เพิ่นให้หวยหวยลาวไปเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นเข้า
ขึ้นเวทีแม่น
อืม
แปดเก้าตรงๆเลยครับผม
ค่ะ เพิ่นก็เลยว่า เอาหวยไทยบ่ค่ะเอ่อน้ำเชียก็เลยว่าเอาค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เลยส่งมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นถนัดลาวลางค่ะเอ่อตอนนี้น้ำเชียมีแต่เลขลางเด้ค่ะ ส่วนมากเก่ามาเชียจนถามว่าบ่มีเลขบนบ่น้ำเชีย <laughs> กะเซียนของน้ำเชียเพิ่นก็แบบว่า เลขบน บางท่านเพิ่นก็บ่ค่อยเฮ็ด บางท่านเพิ่นเฮ็ดแต่เลขล่างแหมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขล่าง เพิ่นว่าลองไปลองเบิ่งก่อนเด้อเลขบ่หลายน้ำเชียก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นเด่นแปดกับหกค่ะ เพิ่นเน้นแปดค่ะสองตัวล่าง เพิ่นเน้นตรงเนาะก็มาเชียเนาะ
ครับผม
หกแปดเจ็ดแปด ห้าแปด ศูนย์แปด สามแปด หนึ่งแปด ค่ะ อันมีอาจารย์เอกผู้เดียวที่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยเห็นหนึ่งแปด เพราะว่า เอ่อมื้อเช้านี้น้ำเชี่ยมานั่งไล่เบิ่งอาจารย์ที่น้ำเชี่ยเคยตามเนาะผู้นี้ดับเท่านั้น ผู้นี้ดับเท่านี้ ผู้นี้ดับเท่านั้น เอ้า เอาไปเอามาเลขล่างเหลือหนึ่งกับแปดบอกเก่ามาเชียก็เลยนั่งหัวขวนกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นอยู่
หนึ่งกับแปด
ครับ
พอน้ำเชี่ยท่านเห็นเดี๋ยวเก่ามาเชียถือขึ้นว่าอาจารย์เอกมีหนึ่งแปดค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็บังเอิญเนาะ
ครับ
ค่ะหนึ่งแปดเพิ่นเน้นสามคู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขหกคู่ล่างค่ะ เน้นตรงค่ะท่านผู้ชม เน้นตรงค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ติดหลักสิบเนาะเก่ามาเชียเนาะนี่
ครับ
แถวนี้เนาะแถวนี้ติดหมดนี่
หกแปด ห้าแปด
อืม
สามแปด ติดหลักสิบเดินดี
แม่น แต่ว่าจั่งใดก็อ่าขอให้ติดหลักสิบไว้ก่อน เพิ่นทันได้หลุด เนาะ
ครับ
เพิ่นทันได้หลุดค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ถือว่าเปิดตัวอาจารย์ใหม่เด้อค่ะ อาจารย์เอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เอกค่ะ นี่แหละค่ะ พี่น้องอยากเห็นเลขอ่าเชฟคือเก่าบ่ค่ะอ่าอ่าเชฟ
ครับ
ที่อยู่กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
เชฟสมชายครับผม
แม่นค่ะ เลขเพิ่นเดินดีเนาะเก่ามาเชียร์เนาะ
ครับพักหลังนี่กลับมาเดินดีแล้วครับผม ครับหลังจากที่ทีมช่วงไปงวดรอบหลายๆงวดอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาเดินดีแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวคันเอาเก่ามาเชียร์เพิ่นจะลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเก้ามาเชียร์จะลงให้เลขอาจารย์เชฟตะกี้เพิ่นเพิ่นดังหลักร้อยเนาะเก่ามาเชียร์เนาะ
แม่น ดังหลักร้อย
ค่ะ
อาจจะสองงวดสามงวดติด
แม่น เอฟ ซี ก็คงสิจำได้อยู่ค่ะ เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอชลบุรีนัดกันวันที่สิบสี่เด้อค่ะ วันที่สิบสี่ เอฟ ซี เพิ่นก็รอเนาะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นรอค่ะ แคปหน้าจอได้เด้อค่ะท่านผู้ชม แม่ออยวันหวยออกค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิเว้าอ่าอีกสำนักหนึ่งเด้อค่ะ พอบ่ออกนามค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นมาพร้อมแม่ออย พี่น้องจำได้บ่ที่เพิ่นให้เลขเขาสองตัวบน เลขวิ่งเพิ่นก็บ่พลาดนะช่วงนั้นปีใหม่เพิ่นอยากหายไปเห็นไหม
ครับ
ค่ะ เพิ่นเพิ่นกลับมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นก็เดินดีอยู่ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม แจ้งข่าวให้พี่น้องฟังค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขพ่อ เอ้ย เลขอาจารย์เอกค่ะท่านผู้ชม
ท่านนี่เป็นพ่อครับผม
เลขอาจารย์เอกค่ะ
ครับ
เลขอาจารย์เอกวันนี้ต้องพอเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดนี้มีพอเพ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อเพ่งพอสำเนียงกะกลับขึ้นมาแล้วเก่ามาเชียร์เพิ่นก็ลงค่ะ
ครับ
อ่าพอเพ่งเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยประมาณงวดสองงวดเนาะ
ครับผม
ค่ะ พอเพิ่นก็ไล่มาบอกน้ำเชียร์งวดนี้เอาลงเด้อน้ำเชียร์เลขบนค่ะ แม่ เอฟ ซี หนองจอกงวดนี้มาแปลกพรุ่งนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ ครับผม
ค่ะงวดว่าหันเพิ่นว่างหลักหน่วยแปดมันไปหลักสิบ
ครับ
ค่ะอ่าพรุ่งนี้เจอกันแม่ เอฟ ซี หนองจอกจะมาแปลกค่ะ พอเพ่งอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พอเพ่งเน้นเน้นให้ เอฟ ซี เลยค่ะเลขบนค่ะค่ะท่านผู้ชม
นี่เลขอาจารย์เอกก็ถือว่างามอยู่เด้ครับพี่น้องงามอยู่ครับผม
เนาะ ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมกินข้าวแลงกับหยังค่ะมื้อนี้คือสิเอ่ออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ละเฮียนแต่ละบ้านค่ะท่านผู้ชม
ลูกหลาน
ลูกหลานมาฮอดแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
รถก็ติดค่ะค่ะ ไปเที่ยวมาฮอดบ้านไปเที่ยวกะเอ่อไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งใดก็ให้ระมัดระวังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ระมัดระวัง บอกเก่ามาเชียร์พร้อมแล้วกับน้ำเชียร์ค่ะ บอกเจ้าของพร้อม
ครับ ทุกคนเลยเนาะ
ทุกคนค่ะท่านผู้ชมพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ค่ะ
ค่อยไป
อ่า ค่ะ สวัสดีอ่าปีใหม่ไทยเนาะค่ะ
ครับผม
ขอให้อ่าปู่ค่ะพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี อาจารย์ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชม ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อค่ะท่านผู้ชมขอให้มีตั้งแต่เฮงเฮงปังปังถืกสองตัวและสามตัวตรงกับน้ำเชียร์กับกองมาเชียร์เด้อค่ะ
ครับ
อ่าปีใหม่ไทยน้ำเชียร์อวยพรให้เด้อค่ะท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ